การเสริมสร้างมวลชนกอรมน ได้มีการติดตามรวบรวมและบันทึกข้อมูลมวลชนในโปรแกรมระบบบริหารจัดการฐานข้อมูลมวลชนโดยสร้างกลุ่มมวลชนใหม่ส่งผลให้กอรมนภาคสามมียอดมวลชนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสามสิบแปด คน มากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศและทำการยกระดับมาตรฐานการฝึกทสปช และอพปให้เป็นแบบอย่างอันเดียวกันทั้งภาค โดยจัดให้มีครูฝึกของกอรมนภาคสาม ซึ่งคัดมาจากลำพูนและเชียงใหม่ทำการขยายผลการฝึกมวลชนและเพิ่มแนวทางส่งเสริมอาชีพเพื่อให้เครือข่ายมวลชนภาคมีความยั่งยืนและเป็นระบบต่อไป โครงการเพชรในตมเป็นการเปิดโอกาสให้เด็กม หก ที่เรียนดีแต่ยากจนในหมู่บ้านอพป สมัครแข่งขันเข้าเรียนในคณะศึกษาศาสตร์มสวเพื่อจบมาเป็นครูประถมในโรงเรียนของจังหวัดบ้านเกิด กอรมนภาคสามและกอรมนจังหวัดภาคเหนือได้ลงพื้นที่พบปะครูเพชรในตมและจัดการประชุมหารืออย่างต่อเนื่องสามารถระบุปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบการคัดเลือกนิสิตเพชรในตมนำไปสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันระหว่างกอรมน สพท มสว สามารถแก้หลักเกณฑ์รายได้ขั้นต่ำของผู้ปกครองจาก สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปีเป็น สามแสนหกหมื่น บาทต่อปีส่งผลให้ลูกครูที่ยากจนมีโอกาสเข้ารับการคัดเลือกเปลี่ยนสัดส่วนการสอบจากวิชาการร้อยละแปดสิบสัมภาษณ์ร้อยละยี่สิบเป็นร้อยละหกสิบและสี่สิบทำให้มีโอกาสได้เด็กดีมากกว่าเด็กเก่ง ครูเพชรในตมทั่วประเทศ หนึ่งพันสามร้อยสิบ คนอยู่ในพื้นที่กอรมนภาคสาม สองร้อยสามสิบเอ็ด คนเป็นกลไกสำคัญในการสร้างมวลชนกอรมน ประเภทมีอุดมการณ์ซึ่งอาจไม่ได้แสดงตนลงทะเบียนมวลชน